สวัสดีครับ สวัสดีกับอยู่กับช่องสวนไม้ใบนะครับ วันนี้จะมาความรู้มาฝากนะครับ วิธีขัดตาไฟให้เป็นเหมือนใหม่นะครับ จากโคมไฟเราเป็นสีแบบเหลืองๆแล้วนะครับ ของรถยนต์นะครับ จะมาบิ้วใหม่ทำขัดแล้วให้มันเงาเหมือนของใหม่เลยนะครับ วิธีใช้เราก็ใช้กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายอันนี้ผมขัดไปโคมหนึ่งแล้ว ผมจะมาทำให้ดูว่าวิธีทำยังไง แล้วก็ง่ายด้วยครับ งบประหยัดด้วยครับ เราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์เบอร์พันนะครับ เบอร์พันเปิดหน้าก่อนนะครับ เปิดหน้าของโคมตาไฟรถเรา ก่อนจะทำเราก็ล้างออกก่อนนะครับ ล้างน้ำสะอาดก่อนนะครับ ล้างออกเลยนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ แล้วก็กระดาษทรายจุ่มน้ำนะครับทำสะอาดแล้วเราก็ก็ขัดเลยนะครับ ขัดเบอร์พันก่อนนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ขัดจนสีเหลืองๆเนี่ย ที่มันเป็นเหลืองๆเราก็เอาให้มันจนมันออกจนหมดนะครับ ขาดเหลืองจนขัดเหลืองๆออกแล้วนะครับ แล้วก็น้ำหล่อเลี้ยงสักนิดนะครับ ขัดไปแนวเดียวกันนะครับ ขัดไปแนวเดียวกันขัดไปอย่างนี้ หรือถ้าถ้าเราขัดอย่างนี้ก็ขัดไปฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ขัดแนวยาวอย่างนี้ก็ได้นะครับ คราบเหลืองเริ่มออกบนแล้วอยากให้ขัดง่ายก็ถอดโคมไฟออกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือขัดอยู่ในรถก็ได้ แล้วก็หาผ้าเทปผ้าอะไรพันไม่ให้โดนรอยขีดข่วนของรถนะครับ ถ้าถอดอย่างนี้มันก็ง่ายด้วยครับ เพื่อความสะดวกของตัวเองนะครับ ถ้าถอดออกแบบนี้ เอาน้ำราดด้วยนะครับ ขัดแล้วน้ำราดออก เราก็ดูว่าโคมมันออกเริ่มใสยัง เริ่มออกใกล้บนแล้วครับ เราขัดไปอีกสักนิด ขัดขอบขัดมุมขัดไปเลยนะครับ เราก็ล้างน้ำสะอาดออกนะครับ เห็นไหมครับ เหลืองๆเริ่มออกแล้ว ออกบดแล้วครับ ออกบดแล้วเราก็ใช้ ใช้เบอร์พันห้านะครับ นี่นะครับพันห้า เห็นไหมครับ เบอร์พันห้า เราก็เหมือนเดิมครับ จุ่มลงน้ำ น้ำลูบๆสักนิด แล้วขัดเลยนะครับ ขัดไปเรื่อยๆครับ ครับกระดาษทรายครึ่งเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องใช้เยอะ เพื่อสองโคมเพื่อให้ประหยัดด้วยนะครับ ขัดจนมันพอดีของ เนื้อของไฟนะครับ เมื่อกี้เราลงหยาบไปแล้วลงละเอียดไปอีก เราก็ดูว่ามันได้ยังนะ ต่อไปใช้เบอร์สองพันนะครับนี่เบอร์สองพัน ครับครึ่งอย่างนี้นะครับ ครึ่งส่วนสี่นะครับ นี่ครับ เบอร์สองพัน ฉีดน้ำสะอาดใส่อย่างนี้เนาะล้างออกก่อน ขัดจนว่าเราว่ามันเนียนไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าเนียนๆใช่แล้วก็พอนะครับ นะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ล้างออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เอาผ้าอะไรมา ซับให้น้ำที่มันค้างอยู่เนี่ยที่ออกให้บดแล้วครับแล้วก็ตากแดด ตากแดดแล้วแล้วเราจะมาพ่นกันนะครับ ให้มันแห้งก่อนแล้วเราจะมาพ่นกันนะครับ เห็นมันก็ดูดูเหมือนมัวมัว คุณมาถึงทางแล้วครับถ้าทำนี่ถ้าเป็นอย่างนี้มาถึงทางแล้ว เดี๋ยวไปดูการพ่นเลยนะครับว่าจะเราใช้แลกเกอร์อะไรนะครับ ไป มาพบกันต่อนะครับ ถึงเวลาพ่นสีนะครับเพื่อนๆพี่เพื่อน เราก็ใช้ ตัวนี้นะครับ ผมใช้ราคางบเบาๆพอครับไม่ต้องเล่นตัวแพงก็ได้แต่เงาเหมือนกันครับ ใช้ หนึ่ง เค นะครับหรือ หนึ่ง เค นะครับ ของยี่ห้อซากุไรนะครับ สแลก นี่ครับสแลกเคลือบเงานะครับ หนึ่ง เค ของซากุไรนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรสักอย่างนะครับ ผมลองทดสอบดูแล้วแต่มันเห็นผลจริงนะครับ นี่ครับ แล้วเขาอยากเขาอยากให้มันเข้ากันนะครับ ก่อนเราจะพ่น เปิดฝาเราก็ทำเป็น มันมีที่ปรับหัวองศานะครับวิธีเฉกเราปรับตั้งอย่างนี้นะครับขนาดแบบไหนเราก็ ปรับเอาเองนะครับ โคมไฟก็ทำให้มันสะอาดนะครับอย่าให้มีแมลงอะไรมา ตอมเด็ดขาดนะครับให้ดูด้วยนะครับ พ่นรอบเดียวจบนะครับ ไม่ต้องหลายรอบนะครับ ดูนะครับ เห็นผลจริงไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นยังไงครับ พี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ เงาแวบฉ่ำเลยครับ รอบเดียวคือจบเลยครับ ไม่ต้องพ่นหลายรอบ รอบเดียวคือว่าแบบใสกิ้งเลย ใสทันตาเห็นเลยนะครับ นี่ครับความรู้เล็กๆน้อยๆจากของสวนไม้ใบครับ ลองทดสอบดูผมก็ได้สูตรนี้มานะครับ ก็ง่ายๆ ท่านใดไม่ต้องไม่อยากใช้งบเยอะเราก็ใช้แบบผมเนี่ยนะพี่พี่ๆเพื่อนๆนะครับ นี่ครับตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่นะครับ เคลือบเงา สไลด์เคลือบเงานะครับ เดี๋ยวเราจะรอมันแห้งสักนิดเราก็มาพ่นอีกนะครับ ฉีดสเปรย์ใส่อีกสักนิดก็ได้นะครับ เพราะว่ารอบเดียวก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้ก็นำเสนอกับ โคมไฟที่เรา ขับรถ ใช้อายุการใช้งานนานนะครับ แล้วโคมไฟเรามัน หมองมันมัวมองไม่เห็น มันเป็นเหลืองๆนะครับ ก็แก้ปัญหาก็แบบที่ผมทำนะครับ ว่าทำยังไงเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้ครับใส เหมือนของใหม่นะครับเหมือนเบิกใหม่เลย ก็คลิปนี้ ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้สวนไม้ใบด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ